สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ้านนาชาแบมสิพาสับหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ อ๊าด หน่อไม้จั่งใดจั่งมาโพดมาโพแท้ พุ้นนะคะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้กิมซุงนะคะ ปลูกหกกอนี่ล่ะ ห้าหกกอ ขายได้เงิน 20,000 เหรอ ออกดีเป็นตาหน่าย โลละ 20 30 บาท เดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้อง พุ้นอะ บ่ทันเอามาเหมิดซ้ำ อยู่กอมัน มีแต่หน่อใหญ่ๆ บ่ได้มาสามมื้อ มาโพดมาโพแท้ สิเฮ็ดอีหยังแหน่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ สิเป็นไห้บ่ล่ะ คือดำปื้อๆ อยู่แหละ เฮ็ดออกมาแล้ว บอกวิธีแหน่พี่น้อง สูตร บอกสูตรแหน่ค่ะ มันหน่อไม้ส้ม เฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่ดำ แต่ว่าก็เฮ็ดกินไว้อันเครื่องเดือนบ่ดำเด้ แต่ว่าเอาไว้โดนมันดำแหม บอกสูตรแหน่พี่น้อง ผู้ใดมีสูตรเฮ็ดหน่อไม้ส้มที่เฮ็ดแล้วบ่ดำ บอกสูตรมาแหน่เด้อค่ะ ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับมื้อนี้บ้านนาชาแบมเฮ็ดคลิปสั้นๆ นะคะ ทั้งฝนตกน้ำท่วมข่าแล้วพี่น้อง ปลูกข่าสองมื้อหั่น ฝนตกจากๆ อยู่ โอ้ย น้ำท่วมกอข่าอยู่นาพุ้น บ่ทันออกไปเบิ่งอยู่ มื้อนี้มาเก็บเอาหน่อไม้ก่อน สำหรับมื้อนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ